ถึงเวลาที่เราจะต้องแย่งใครที่เราชอบมากๆเนี่ยเราก็มีใช้บทโขดกันเหมือนกันนะครับเลือกใครมาจากที่บ้านหรือเปล่ามีพี่ดาค่ะเอาเง,งี้เองี้ดาจะอยู่เฉยๆก็ได้พี่ขออนุญาตเอาหมอนฝ้าศิลปินในดวงใจหนูสัีเลย้ไหมจ๊ะ เสียงอย่างนี้เนี่ยโจีบอยไม่หันมาง่ายๆนะครับรู้สึกถึงความตั้งใจชัดเจนมีความมั่นใจอยู่ในอารมณ์ของตัวเองทั้งหมดเนี่ยพี่ได้ยินคนแรกเลยครับคือไม่ใช่ว่าหล่อแล้วก็ทำอะไรได้ทุกอย่างไม่ใช่ไ่ยนึกออกป่าอยากจับเอาเธอนั้นไปลอยทะเล <laughs> อยากดันที่ใส่คนใจหลเลย ไม่เลือกผมไม่เป็นไรแต่ผมหันมาเนี่ยผมเลือกพี่นะครับ The Voice อาทิตย์นี้เวลา16นาฬิกา55นาที